สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกแฟนเพจ อีซูโปรดีบายเซลนกนะคะ วันนี้มาพาชมบรรยากาศการส่งมอบรถรุ่น หนึ่งจุดเก้า เอส รุ่นนี้โปรดาว หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หลายท่านถามว่าโปรนี้ได้จริงหรอ ออกรถได้จริงไหม เคสนี้สามีภรรยาเซ็นร่วมกันสองท่านนะคะ ไม่ต้องใช้คนค้ำ เดี๋ยวนกพาไปฟังจากปากลูกค้าเลยว่าโปรนี้มีจริงเนาะ มาค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า ขอสัมภาษณ์นิดนึงโปรดาวหมื่นเก้าเนี่ย
ค่ะ
พี่ได้ตามนี้จริงไหม
จริงค่ะ
จริงเนาะ
ค่ะ
แล้วตอนแรกที่เราคุยกันเข้ามาทักไลน์กันเข้ามา คิดว่าน่าจะผ่านไหม คิดว่าน่าจะได้ไหมโปรดาวหมื่นเก้า
ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ผ่านค่ะพี่ คืออะไรก็ไม่มีเลยอย่างเงี้ย คือทำงานแค่เก้าเดือน ไม่น่าจะผ่าน
เนาะ
ค่ะ
แต่ก็
แต่ก็ผ่านค่ะ
ผ่านนะ วันนี้ได้รับรถจริง
<laughs> ค่ะ
แล้วอุปกรณ์ของแถมที่นกคุยให้หมื่นเก้าแถมประกันแถมชุดแต่งเนี่ย ลูกค้าได้ครบไหม
ครบค่ะ
ครบเนาะ ก็แล้วเป็นไงซื้อรถกับนกคิดว่าพูดจริงทำจริง
พูดจริงทำจริงค่ะ
ได้จริงรับรถจริงเนาะ
ได้จริงค่ะค่ะ วันนี้มารับรถจริงค่ะ
ค่ะ ค่ะ confirm เลย
ค่ะ วันนี้มารับรถจริงค่ะ
ว่า
ที่ร้านพี่นกค่ะ เซลนก
จ้ะ อ่า แล้วจ่ายเงิน
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยค่ะ
อ่า นะ รับรถจริงเนาะ
ค่ะ
งั้นก็ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ลูกค้าเฮงเฮงรวยรวยขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะ
ค่ะ
แล้วก็ให้มีโชคมีลาภให้น้องพารวยเนี่ย พารวยเลยนะ
ค่ะ
งวดนี้นะ เอารวยรวยเฮงเฮงเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ งั้น ค่ะ อันนี้เดี๋ยวให้น้องพาชมรอบรถนะคะ ว่ารุ่น หนึ่งจุดเก้า เอส เป็นหน้าตายังไงเนาะ อันนี้เลย ก็เหมาะกับรถทำงานทำเงิน แล้วก็ใช้ส่วนตัวได้ด้วย ได้ทั้งนั่งแล้วก็บรรทุก ดาวหมื่นเก้าผ่อน แปดพันเก้าร้อยหกสิบสอง บาท ก็ราคาดาว น่ารักผ่อนก็สบายสบาย อันนี้ภายในของ หนึ่งจุดเก้า เอส นะ ตามนี้เลย ฟิล์มเนี้ยเป็นฟิล์มเซรามิกติดให้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่มืดมากแล้วก็ไม่สว่างไปก็กำลังดีนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิก อันนี้มีเลิกเก้าโมงเนาะ เก้าโมงเก้านาที ตอนนี้กี่โมงแล้ว เดี๋ยว
สี่สิบห้าจ้ะ
อ๋อ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วเนาะ อันนี้เดี๋ยวพาชมรอบคัน ช่วงระหว่างรอเลิก ลูกค้ารอเลิก หนึ่งจุดเก้า เอส มีแอร์แบ็กให้สองลูกนะคะ กระจกไฟฟ้า ปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ สูงต่ำปรับไฟฟ้า อันนี้ แอร์แบ็กสองลูก แถมล็อกเทคให้ด้วยนะคะ พูดถึงแล้วก็ใช้เงิน หมื่นเก้าพัน ก็คุ้มนะคะ เพราะอุปกรณ์ของแถมที่ให้ลูกค้าไปเนี่ย มูลค่ามากกว่า หมื่นเก้าพัน นะคะ ประกันภัยก็จะ สองหมื่น แล้วค่ะ กระบะไลเนอร์ก็ ห้าหกพัน ก็มูลค่าเกินจากเงินดาวน์แล้วเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ใครที่ชมคลิปนี้ย้อนหลังสนใจ อยากสอบถาม ทักเข้ามาได้หรือโทรมาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม หก แปด ห้า สี่ เก้า นะคะ แล้วเจอกันไลฟ์หน้าค่ะ บ๊ายบาย